สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปวัดยานนาวากัน ข้างหลังวัดยานนาวา ตอนนี้อยู่ท่าเรือท่าเป๊ปซี่ จะข้ามฝั่งไปบางรัก เออ อยู่ตรงเนี้ยข้างหลังเนี่ยสะพานสาทรแถวๆสะพานสาทร แล้วก็ข้างหลังลงไปอีก ก็จะเป็นวัดยานนาวา พอดีมาทำธุระแถวนี้ เลยพาชมวัดยานนาวากันดีกว่า ไปดูเรือสำเภา โอเค ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามกันด้วย โอเค ไป เดี๋ยวเรารอรอเรือข้ามฟาก ไปฝั่งนู้น วัดยานนาวา น่ะ เห็นกันไหมวัดยานนาวา ไกลลิบๆนั่นน่ะ วัดยานนาวา เรือข้ามฟากมาแล้ว ตกลงตกลงกูต้องไปลำไหน ลำนี้หรือลำนู้นสงสัยต้องเป็นลำนู้น ไปข้ามฟากกัน เออตอนนี้ก็ข้ามฝั่งมาถึงฝั่งนี้แล้ว ฝั่งบางรักแล้ว ข้างหลังก็เป็นรถไฟฟ้าสถานีสะพานตากสินนะ ถ้าใครอยากจะมา รถไฟฟ้าก็ได้นะ ลงสถานีสะพานตากสินแล้วก็มาทางออกไหนวะ ทางออกไหนสักทางออกนึงอ่ะลองถามเขาดูเออกูก็มั่วมาเหมือนกัน เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไป วัดยานนาวา ถ้าใครข้ามเรือสะพานตากสินมานะให้เดินทะลุถนนไปเลยนะเอาไปถนนบางรักอ่ะ เออแล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาก็เดินนะเดินไปนิดนึงอ่ะก็จะเจอวัดแล้ว นะเดี๋ยวเราเดินค่อยๆเดินไปกัน ก็ถ้าเดินออกมาจากถ้าเดินมาจากสถานีรถไฟฟ้าก็ประมาณ หนึ่งป้ายรถเมล์นะ เออ วัดยานนาวาตอนนี้ถึงแล้วอยู่ข้างหลังผมไปเข้าไปในวัดกัน เรานี่ก็เดินตามเข้าไป เอ๊ะ วัดยานนาวา เห็นเรือสำเภาไหม เรือสำเภา ลำเบ้อเริ่ม เราเข้าไปดู เรือสำเภากัน ไป นี่ถึงแล้ว เรือสำเภาวัดยานนาวา แล้วขึ้นทางไหนแล้วเนี่ย เขาขึ้นกันไปได้ เราก็ต้องขึ้นได้ ไปเดี๋ยวเราหาทางขึ้นก่อน เราเดินมาทางขวานะทางขวาของเรือสำเภานะ แล้วก็มุดเนี่ย ใต้ท้องเรือสำเภา ไป เอ๊ะ ขึ้นไปขึ้นไปยังไง ขึ้นไปยังไงก่อน นี่ไงบันไดขึ้น ขึ้นไป ประวัติความเป็นมาที่รัชกาลที่สามสร้างเรือสำเภาก็คือ เออ เพื่อให้ คนรุ่นหลัง ได้รู้ว่า อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เออ คือฝรั่งก็ใช้เรือกำปั่นแล้วใช่ไหม และเรือสำเภาอ่าเรือ จะใช้เรือสำเภาจีนกันอยู่ รัชกาลที่สามทรงเล็งเห็นแล้วว่า เอ่อ อะไรวะ ทรงเล็งเห็นแล้วว่าในภายภาคหน้าเนี่ยเรือสำเภาจะต้องหมดไปแน่นอน ท่านก็เลยให้สร้างเรือสำเภาเนี่ย อ่าขนาดเท่าขนาดเท่าเรือจริงเนี่ย ไว้ที่วัดเนี่ยวัดคอกวัดคอกกระบือเนี่ย เสร็จแล้ว พอสร้างเรือสำเภา ลำนี้เสร็จเนี่ยที่เหมือนของจริงเนี่ย อ่า ท่านเลยเปลี่ยนนามวัดคอกกระบือนี้ว่าเป็นวัดยานนาวา ถูกผิดประการใด ก็ search ดูกันเอาเอง ผมก็ไม่ถนัดเหมือนกัน นะ ผมก็ไม่ถนัดเรื่องประวัติศาสตร์เหมือนกัน ก็ ฟังหูไว้หูแล้วกันเออถ้าใครอยากรู้จริงๆก็ search ดูเอาแล้วกัน นะ ไป ขึ้นไปดูข้างบนกัน ข้างบนเรือสำเภาก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่นี้ เออพระพุทธเจ้าฟ้าพรหมลิขิต แล้วก็มีเนี่ย นี่นี่นี่ โอเคนะ แล้วตรงนี้เขากำลังบูรณะอยู่ ไปไม่ได้แน่นอน แล้วก็ เรือสำเภาก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้แหละ ยานเอ๋ยยานนาวาสมเด็จพระมหาเจษฎาบดินทร์สยาม ทรงบรรทุกสินค้าสยามงาม ไปขายซื้อถึงเขตคามจีนประชา สู้ฝ่าคลื่นภัยนานาทุกสารทิศ เพื่อสร้างสรรค์เศรษฐกิจไทยเจิดจ้า ทรงครองราชจักรีกษัตริย์ขัตติยา จึงทรงสร้าง สร้างเป็นยาน ยานาอะไรวะยานาวานุสาวรีย์ นี่ โอเคนะ ตามนี้แหละ อ่านไม่ค่อยชัดว่ะ อืม ถ้าใครชัดก็ ซูมซูมดูกันเองนะ โอ้ยถ่ายเมื่อกี้ยืนตากแดดหน้ามืด ไปเรามุดใต้ท้องเรือ เอาละจากกันไปทิ้งท้ายด้วย นี่เลยเรือสำเภา รัชกาลที่สาม อ่า โอเค นี่คือรัชกาลที่สามทรงสร้างไว้นะ เอาล่ะ ทริปนี้ก็มีแค่นี้แหละ เพราะว่าข้างในเขา ถ่ายวิดีโอไม่ได้ ถ่ายรูปไม่ได้ เออ ถ้าใครจะไหว้พระหน้าวัดก็มีนะหน้าหน้าวัด หน้าวัดมี มีพระพุทธรูปตั้งอยู่ แล้วก็ให้ทำบุญไหว้พระกันได้ ที่หน้าที่ประตูหน้าวัดยานนาวาเลย เออ นะ แล้วก็ ถ้าใครไหว้พระหน้าวัดยานนาวาเสร็จแล้วเนี่ย ก็ มาไหว้ข้างในได้ประมาณสองที่ ก็มีที่เรือ กับด้านด้านขวา อืม นะ โอเค ทริปวัดยานนาวาก็จบแค่นี้แหละ มากันง่ายๆ จบกันง่ายๆ ใครชอบ หรือไม่ชอบก็กดติดตามกดไลค์กันด้วย ขอบคุณครับ เจอกันวัดหน้า เนี่ย เรากำลังเดินออกจากวัดยานนาวาละ เนี่ย ตรงเนี้ยมีที่ทำบุญ ทำบุญอยู่หน้าหน้าวัดยานนาวาเลย ริมถนนใหญ่เลยนะ อืม ถ้าใครมาแก้ชงเสริมดวงอะไรก็มาได้ ที่วัดยานนาวา แล้วก็มีทำบุญกระเบื้องด้วย แล้วก็มีบริจาคโลงศพ แล้วก็มีบริจาคสร้างอุโบสถ อ๋อ มีน้ำมนต์ด้วยนะ คึบ มีน้ำมนต์ด้วย แล้วตามจิตศรัทธา ถ้าใครมาทำบุญก็ หยิบน้ำมนต์ไปได้ตามจิตศรัทธาเลยนะ และนี่คือวัตถุมงคล ของวัดยานนาวาพระสมเด็จมั้ง น่าจะใช่นะ อืม นี่นะ มีพระเครื่อง อ่ะ ลองอ่านกันเอานะ ผมมองไม่ชัด น่าจะเป็นพระสมเด็จนะ อืม และนี่คือพระเครื่องของ ที่วัดยานนาวา อยู่ข้างหน้าเลยนะ แต่ผมก็ไม่รู้ เหมือนกัน เจ้าหน้าที่ไปไหนหมดก็ไม่รู้ นี่ เดินเข้ามาหน้าวัดยานนาวาก็นี่เลย เจอ บูชากระดิ่งทอง เอาละ จบแล้ว จบจริงๆแล้ว จบแค่นี้ จบจริงๆแล้ว อี พี นี้ผมจบจริงๆแล้วนะ เออ ได้เห็นพระเครื่องกันแล้วนะ อ่ะ ดูซ้ำสิ ดูข้างในไม่ได้ ผ้าปิดอยู่ โอเค ตามนี้แหละ ปิดคลิป bye bye อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กันด้วย นะ ขอบคุณครับ ปิดคลิปแล้ว bye